นี่คือเหตุผลที่ HORSE POWER ยกทีมมาติดตั้งพัดลม 6 ตัวให้โรงเรียนฟรี
ปรบมือหน่อยครับ
วันนี้ทีม HORSE POWER ได้มีโอกาสเดินทางมาที่โรงเรียนเพชรถนอมเขตลาดพร้าวนะคะ เพื่อทำในสิ่งเล็กๆ ที่เราตั้งใจอยากจะทำมานานมากแล้วค่ะ กว่า 30 ปีที่เราทำงานด้านระบบระบายอากาศ ได้ดูแลโรงงาน ร้านอาหาร อาคารและบ้านของลูกค้าทุกท่าน วันนี้เป็นความตั้งใจจริงของเราที่อยากนำความถนัดตรงนี้มาพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เหมาะสมกับการเรียนรู้การพักผ่อนและสุขภาพของเด็กๆค่ะ เพื่อให้พื้นที่โรงอาหารที่เด็กๆใช้อยู่ทุกวันทั้งกินข้าวพักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกัน เย็นขึ้น โปร่งขึ้น และน่าใช้ขึ้นค่ะ จากการสำรวจพื้นที่หน้างานนะคะ พบว่าพื้นที่โรงอาหารจะมีการมุงหลังคาเพิ่มระหว่าง 2 อาคาร ผลที่ตามมานะคะทำให้อากาศไม่ถ่ายเท แล้วก็เกิดความร้อนสะสมและกลิ่นอับค่ะ
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพื้นที่ให้เด็กทานอาหารก็จะอับอากาศได้เกิดการไหลของทิศทางลมไม่ดีพอ
ปัญหาที่พบนะคะ ทีม HORSE POWER จึงติดตั้งเป็นพัดลมรุ่น BOKM 202 ให้ทางโรงเรียน 6 ตัวแบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยพัดลมจะช่วยดูดความร้อนที่ค้างอยู่ใต้หลังคาทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น รวมถึงลดกลิ่นสะสม เพื่อให้น้องๆและคุณครูได้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดโปร่งและสบายมากกว่าเดิมค่ะ
ตัว cover ที่ครอบเป็นลักษณะของไฟเบอร์กลาสทนแดดทนฝนไม่เป็นสนิมทำงานได้ประสิทธิภาพดีเยี่ยมเลยครับ
ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณจากใจในทุกการอุดหนุนความไว้วางใจที่ทำให้ HORSE POWER สามารถส่งต่อสิ่งดีๆให้สังคมได้ตลอดมานะคะ